สวัสดีค่ะทุกคน หลายคนอยากรู้ว่าการทำงานที่ PTB เป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ PTB หรือบริษัทพัฒนาไทยบริการจำกัด เป็นบริษัทหนึ่งในกลุ่ม TripetchGroup ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารสำนักงานใหญ่ TripetchGroup อีซูซุเซล การเดินทางก็แสนจะง่ายๆ เพราะเราตั้งอยู่ในทำเลทอง ด้านหน้าติดถนนวิภาวดีรังสิต ใครจะขับรถส่วนตัวมาหรือนั่งรถตู้รถประจำทางมาได้หมด ส่วนด้านหลังติดถนนพหลโยธิน ก็มี MRT ที่เชื่อมต่อกับ BTS แถมยังมีรถรับส่งคอยให้บริการส่งถึงอาคารที่ทำงานตลอดทั้งวัน สะดวกสบายสุดๆไปเลย ลืมบอกไปว่า PTB ของเราอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของออฟฟิศ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเท่าไหร่ เพราะเราเข้างาน8โมงครึ่งเลิก5โมงเย็น PTB ทำธุรกิจให้เช่ารถและพนักงานขับรถ โดยนำโอโมเตนาชิมาปรับใช้ในการทำงาน รวมถึงมีอินโนเวชันที่ทำให้การทำงานสะดวกสบายรวดเร็วมากๆเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศบนโต๊ะทำงานก็จะดูหวานๆเข้ากับเจ้าของโต๊ะหน่อยนะคะ อุ๊ย มีเมลขอรถเข้ามาแล้ว ขอส่งงานให้พี่ๆคนขับก่อนนะ เรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะรอบๆบริษัทของเรามีร้านค้าร้านอาหารมากมายหลากหลาย ไม่ต้องกลัวอด ระหว่างวันหากใครไม่สบายตรงไหนก็มีห้องพยาบาลไว้คอยให้บริการตลอดทั้งวันเลย หรือถ้าใครสายรักสุขภาพก็มียิมให้พนักงานได้มาออกกำลังกาย แล้วมีมุมอ่านหนังสือให้เลือกอ่านกันด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีสวัสดิการและกิจกรรมมากมายให้ร่วมตลอดทั้งปีบรรยายไม่หวั่นไม่ไหวบอกได้คำเดียวว่าปังมากแบบกอไก่ล้านตัวเลยทีเดียว ถ้าสนใจมาเป็นหนึ่งในกลุ่ม TripetchGroup เข้าเว็บไซต์ไปที่ www.tripetchgroup.com กันได้เลย มีบริษัทและตำแหน่งในกลุ่ม TripetchGroup อีกมากมายรอทุกคนอยู่นะ บ๊ายบาย
กลุ่ม TripetchGroup ทุกสิ่งเป็นจริงได้